กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball Channel กับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอ เคป่ะ
The channel and you won't miss the next contest. Modern Warships out.
ฮัลโหลกายอยู่กับผม TX Bon Ball นะฮะวันนี้เก็บภาพบรรยากาศการเล่นมาเนาะวันนี้เจอ clan CNO1 นะครับนะ เราก็เปิดฉากเล่นกับเขาหน่อยแล้วกัน Hi เนาะ say hi ไป นะครับ ปัญหาครับเราต้องเก็บ CV เขาให้ได้ครับศัตรูจะได้ขาดนะครับอาวุธที่โจมตีเราหนัก นะครับยิงไปครับ DF17 ทั้งหมดต้องได้120,000นะครับต่อชุดนะอันนี้ได้ 80,000 แปลว่ายิง โมนาไม่โดนนะครับจัดไป มาอีหนูนี่ถ้าเข้าหมดจะประมาณนี้นะครับประมาณ110,000 120,000เลย นะครับ KDX เป็นเรือพิฆาต ที่แบบสุดยอดมากนะ ใครพลาด Battle Pass นี้ไปก็เดี๋ยวรอเขาแจกมาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็รีบเก็บเรือมีซะเพราะว่าอาวุธเขาโหดมากจริงๆเป็น carry ของทีมเลยนะครับขาดไม่ได้นะครับเพราะมันเป็น carry ของทีม เป็นไงแป๊บเดียวแตกนะฮะโอเคเราก็ เล่นต่อเลยนะครับโอ้โหเวลิเคลีย เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นได้ไหมล่ะใจเย็นได้ไหมล่ะ <laughs> ใจเย็นได้ไหมล่ะเดี๋ยวแตกเลย โอ้โห เอาวะพักก่อนเติมเลือดก่อนนะฮะ ไม่ห้าวนะครับเราต้องเติมเลือดก่อนเพราะเราเล่นเจอเป็นแคนนะครับ มาซี่มาซี่ KDX นี่โหดแบบโหดมากนะครับ มุมยิงได้ปะโอเคมุมยิงได้ว่ะเอาว่ะจรวดล็อกว่ะเอาดิไปดิ ไปดิไปสี่ลูกแล้วอ่านดิเอาดิมา ดิยิงไปดิ ยิงไปดินี่ไง100,000รับไปดิโอ้โหเป็นไงล่ะ โถติดภูเขา ถ้าไม่ติดนะเองตายบอกเลยโอ้โหโดนไป 88,000จุกไปดิ เดี๋ยวแพทหน้าเดี๋ยวเจอกัน แพทนี้เอาเบาๆไปก่อน เดี๋ยวเติมเลือดก่อนครับจะแตกเอาเหลือ43ครับ เรือน้ำ2ด้วยปัญหาไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าโอเคต่อเลย โผล่หน้าไปยิงวาริเคียกันหน่อยดีกว่า เอาวาริเคียอยู่กลางน้ำอย่างนี้ด้วยเสร็จดิยิงไหมครับโอ้โดนไหมโดนนี่หว่าตัดไปดิ ยิงไปดิโอ้โหยิงไปดิเอ้ยเรือดำน้ำ เรือดำน้ำถอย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  เราต้องถอยนะครับเรือดำน้ำเรา อย่าห้าวกับเขานะครับ ยังไงดี กลับเรือรอแล้วกัน เราต้องหันหน้าออกนะครับมันจะได้เล่นได้เร็วขึ้น เวลาสู้ศัตรูเนี่ยเราต้องหันหน้าอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้ คุณรอดจากการโจมตีอ้าวไม่ต้องแล้ว เล่นเลยแล้วกันอ้าวเขาไม่เห็นเราเขาคิดว่าเราไปนู่นแล้วหรือเปล่าวะ หรือว่ายังไงวะ คือเล่นในน้ำมันไม่เห็นอะไรอยู่แล้วเนาะเข้าใจแหละ งั้นก็ตายไปซะไอ้หนู นี่ไงโดนยับยับโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบวิบวับวิบวับเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โดนเขาให้เป็นไงล่ะ จุกนะนะจุกนะนะ โอ้โหเป็นไงล่ะครับ โดนเข้าไป เรียบร้อยบอกเลยเรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะ โอเคเคลียร์นะครับ นะต่อเลยฮะ ยิงไปยิงไป ศัตรูนี่ เข้าไปช่วยมิ้นก่อนทันหรือเปล่า ทันไหมมิ้น ไม่ทันนะฮะแตกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไล่ไถเลยนะเพื่อจบเกมนะครับสำหรับ clan CN No 1ไม่รู้ว่าเป็น clan ลำดับที่อะไรของจีนเขานะ น่าจะเป็นจีนนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับ นะ ก็จัดเข้าไปนะ1ชุดนะครับเพราะว่าชื่อเป็นคนจีนเลย CN No 1 CN No 1 สวัสดีเรา TX เอง <laughs> เป็นการแบบออนไลน์ไปแล้วเจอ clan ก็มันดีนะครับ มาต่อครับโอ้โหตานี้แข็งเจอของแข็ง นะครับเจอประจันบานทั้งจันบานทั้ง CV เลย2เกมนี้แบบตึงนะตึงๆทั้ง2เกมเลยเอามาให้ดู เจอยามาโตะยิงยามาโตะก่อนเลยฮะ ทำไมถึงเลือกยิงยามาโตะก่อนเพราะว่าลำอื่นไม่เปิดนะฮะแล้วก็เราคิดว่าถ้าเราจัดการยามาโตะให้เพื่อนได้เนี่ยเกมจะได้เปรียบ นะโอ้เพื่อนโดนนิวเคลียร์ไปว่ะ เราไถยามาโตะรัวๆนะครับโอ้ยามาโตะใส่เราเหมือนกันมีเครื่องบินใส่เราครับ เราต้องพยายามประคองตัวเองให้รอดจากสงครามนี้ให้ได้นะครับเพราะเราเป็น carry ของทีมนะครับ นะขาดเราไปก็เหมือนขาดใจนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเร่ง damage ของเราเนี่ยใส่ให้เขายับยับเลย เนี่ยครับเห็นไหมครับ 90,000 130,000เป็นไงล่ะโดนไป130,000สะดุ้ง บอกเลย500,000ก็ไม่พอจ่าย ไม่พอจ่ายหรอก500,000อะแตกไปซะไอ้หนู แตกไปซะ เรียบร้อยเรียบร้อยแน่ๆถ้าไม่กดพุ เรียบร้อยนะเสร็จเรานะฮะ1ลำ เอียงขวาไปเปิดหน่อย นะครับเจอ CN Type 04อีกโอ้จัดไปดิ04นี่ก็คือเป้าหมายเราเหมือนกันนะครับเครื่องบินเขาแรงนะ AA เยอะ นะครับทำให้เครื่องบินฝั่งเราเนี่ยอาจจะไม่ถึงตัวเขา ก็จัดไปเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบวิบวับวิบวับ นี่ไปดิโอ้โหเอาดิมีทุกอย่าง กดทุกอย่างใส่ยับไม่นับแผลใส่ไป เป็นไงฮะ ใครไม่มีลำนี้นะครับผมบอกก่อนถ้าเขาเปิด BP อีกครั้งหนึ่งแนะนำให้รีบฟาร์มและเก็บนะครับเป็นเรือที่ดีมากเลยนะผมบอกเลยว่าอาวุธครบเครื่อง ครบเครื่องที่สุดในเกมแล้ว missile 4 burst นะครับปืน Monarch 1 burst นะครับปืนระเบิด2 burst หรือว่า burst หนึ่งว่าจำไม่ได้แล้วก็ ตอร์ปิโด2 burst นะครับโอเคยังไงก็เป็นไฮไลท์ที่ผมเล่นมาแล้วมันตึงๆเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมมาบอกกล่าวเรื่อง เรือ KDX-T นะครับ BATCH-ll นะใครขาดลำนี้ไปก็เตรียมตัวหามาด้วยนะครับ โอเคไปแล้วครับโชคดีจะปืนครับ